ได้ยินว่าแม่มาน เอาผู้ใดหาแม่มานอยู่
แม่มันพอยัดนี่แหละครับนี่ใบ
ท้องแรกนะครับเนาะ
ครับ
ใส่หยังล่ะครับใบหลอดเพิ่น
ใช่สติงเลย
โอ้โธ พ่อพันธุ์ดัง ตำนานครับของก้ามปูฟาร์ม ตำนานที่ยังมีชีวิตครับสติงเลครับเอเด201ตัวใดครับใส่สติงเลตัวพุ่นเนาะ
ครับตัวนี้ว่าง
นี่แม่โบดนี่พี่น้อง ผสมวันที่26เดือน7ปี66ครับพี่น้องใบหลอดครบ เดือน7เดือนไหนฮะเดือน7ฮะ
กรกฎาครับ
กรกฎาเนาะ วันที่26กรกฎา สิงหากันยาตุลา3เดือนบอนตรวจเนาะครับเนาะ
ยังครับแต่ว่ากระทะตรวจได้อยู่
ถ้าพี่น้องสนใจก็มาคุยกันเบิ่ง พร้อมให้ตรวจให้เช็คครับพี่น้อง3เดือน เห็นชัดเจนแล้วพี่น้อง เครื่องดำตัวนี้ลูกแรกหรือลูกสองครับตัวนี้ลูกแรกเนาะ สูงก็สิประมาณ137 38พี่น้อง ท้องสติงเล่3เดือน บ่ทันตรวจแต่ว่าก็มาคุยกันเบิ่งเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้3เพียงๆครับ 30,000ครับ
30,000เนาะ
ครับ
โอ้ต่อได้
ต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้เนาะ
ครับครับ
เก็บเอกสารเพิ่นไว้ครับผม
ครับแม่สาวแม่นี่ไว้ครับ
แล้วก็แม่นางครับผู้ใดมักสาย โบดครับ เครื่องดำ สูงสิประมาณ138บ่ขาดครับตัวนี้
38 40เนี่ย
ครับโอ้เนื้อไอ ผิวพรรณดีครับเกลี้ยงเกลี้ยง ผู้ใดมักงัวขาวครับมาจัดตัวนี้หนังหนาดีพี่น้อง ประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
บอนทำมันสมเนาะแม่นี่
ยังครับยัง
แผ่นหลังก็ดีครับ เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด25,500ครับ
25,500ผู้มัก สีขาวมักสายขาว บ่พลาดครับตัวนี้พี่น้อง
เตรียมสมได้เลยครับตัวนี้ก็ได้
จำ ครับ พร้อมผสมตัวนี้
แพ็คคู่นี่ครับเปิดเอาไว้55,000ถ้าจะได้สองตัวนี่ก็ได้
55,000เนาะถ้าแพ็คไป สองอาจสิได้สาม
ครับครับ
ครับผม อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
เบอร์ 087
087
860
860
7727
7727
ครับพอสายันทางดงจันทูบนะครับ
สว่างแดนดินเนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณครับ
ไปอีกแม่ม่านอีกคุณก็ได้
ผู้ใดมักสติงเล่ไปจัดทั้งพุ่นครับพี่น้อง เอาละกะหอยใหญ่ครับผม
อยู่นี่
โอ้มี
หุดตันหุดตัน
ได้ หุดตันมาฝากพี่น้องมื้อนี้
ไว้
ใบหลอดครบ สมตัวใดครับหุดตันเฮา
แม่นี่
แม่แดงนี่เนาะ
แดง
ตัวนี้ลูกที่ใดครับอยู่ในท้องเพิ่น
อาจจะเป็นลูกแรกนั่นแหละ
ลูกแรกเนาะ
ท่านจะเป็นง่วง
ครับ
นมยังอันนั้นอยู่
ลูกแรกผสมมื้อใดเนาะฮุตตันนี่
ได้4 เดือนแล้วครับ
4 เดือน
ประมาณนี้แหละ
ผสมวันที่ 20 เดือน 7 เนาะ
ครับ
สูสีกับแม่สติงเล่บางหันพี่น้อง สูง 140 บวกครับตัวนี้ครับ
วางนี่แหละ
หางเบิ่งเอาพี่น้องหาง
มันสิ
ลากดินลากหญ้าอยู่นี่
ครับ วิดขี่ใส่ตะของหาง
ครับ 4 เดือน ตรวจไปครับแม่นี่
ตรวจแล้วครับ ตรวจแล้ว
โอ้ ตรวจให้แล้วเรียบร้อย มีหลักฐานการตรวจท้องเนาะครับเนาะ
วิดีโอมีอยู่ครับ
ครับ ซาวหรือจกเนาะแม่นี่
มันอุลตราซาวด์เลยครับ
อุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว ตรวจท้อง ประกันท้องเนาะครับเนาะ
ครับ ประกันได้ครับท้อง
ประกันท้อง ประกันตำหนิ
มี มี โอ้
โอ้ย
อย่าเสียแม่ล่ะ อย่าเสีย
จอบมาแซวแต่หมู่พ่อใหญ่หลง ประกันท้องบ่ประกันมีลูกก็ซั่นเพิ่นว่า
เขาเจ้าสิหลงเด้
อ่ะ ประกันมีลูกแน่ๆ เนาะ
ครับ ตรวจแล้วเด้
ตรวจแล้ว มีเอกสารหลักฐานเป็นวิดีโอบ่ครับ
เป็นวิดีโอ
มีวิดีโอให้เบิ่งพร้อม ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งก็มาขอเบิ่ง
ครับ มาขอเบิ่ง
ผู้ใด
ได้เลย
ครับ ผู้ใดมักลูกฮุตตัน นี่เพิ่นจัดให้แล้ว ห้อยใหญ่ เปิดเท่าใดครับ
เปิดไว้ 29 ครับ
29
ครับ บ่ฮอด 30,000 เด้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผมสะออนเด้พี่น้องเอ้ย
เป็นตัวก็ดี
มองเอาบ่ครับ หรือต่อได้อยู่นี่
ต่อได้จักหน่อย
ต่อได้อยู่จักหน่อย
ต่อได้จักหน่อย
อ่ะ
ใกล้ๆ ก็ส่งได้อยู่แน่จักหน่อยอยู่
ครับ มีตัวเดียว
ครับ มาตัวเดียวเลย
อ๋อ แขนๆ เลย อ่ะ เบอร์โทรครับผม
ครับ เบอร์โทรก็ 090
090
340
340
7721 ครับ
7721
ครับ
ห้อยใหญ่สว่างแดนดิน เอา ขอบคุณครับผม
ครับ
อ่ะ ฝากฮุตตัน
ครับ
ของห้อยใหญ่ไว้ครับพี่น้อง ผู้ใดมักก็มา
เป็นตาเลี้ยงงัว
ครับ รุ่นเอาลูกเพิ่นไปเลี้ยงครับ เอา พ่อใหญ่หลงแซวหมู่อยู่วังหัน บัดนี้หมู่สิแซวเจ้าคืน <laughs> เอ้ย เป็นโคมบ่ครับ หรือจั่งใด
โคมกับบักเถิก
โคมก็มี งัวผู้ก็มี
ครับ ผู้ 25 นี่ก็ 25
โคมละ 25 บ่นี่
อันนี้ก็ 25 นี่ก็ 25 ฮ้องต่อได้
ตัวนี้ลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ลูกแรกลูกสองเนาะตัวนี้เนาะ
แรก ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ อ่ะ แม่นี่สูงอยู่ประมาณ 140 ครับพี่น้อง ประกันตำหนิให้เนาะครับเนาะ แม่เพิ่นนี่
ครับ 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 เป็นลูกว่ากันมันนี่
ได้ลูกตัวผู้ คือสิท้องว่างอยู่ตอนนี้
ว่าง ว่าง
ครับ เปิด 25
25 ต่อได้
ต่อได้ โอ้ย ยังต่อได้อีกอยู่พี่น้อง
ครับ ครับ
แม่นี่สูงเลิกครับ เครื่องอม
ครับ
แล้วก็
ครับ
ผู้น้อย หัวโล้น
หัวล้าน
สูงอยู่ เบิ่งความสูงหัวผู้กันนะพี่น้อง ทางนี้เบิ่งบ่คักปานใด ท้ายนี่สิเกือบ 140 อยู่พี่น้อง งัวผู้ตัวนี้ 25 ว่าติงัวผู้
ครับ ครับ 25 ต่อได้ก็
ต่อได้คือเก่า ครับ อ่ะ เบอร์แล้วไปครับ
เบอร์แล้ว
อ่ะ เบอร์โทรนะครับผม
082
082
909
909
4151
4151 พ่อหลงสว่างแดนดิน ครับผม อ่ะ ขอบคุณครับผม อ่ะ มักงัวโคมหรืองัวผู้ก็มาคุยกับพ่อหลงครับพี่น้อง